สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน วันนี้มาพบกับครูม่อนอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทยนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ คือเรื่องอักษรไทย เราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ ความหมายของอักษรไทยนะครับ อักษรไทยคือตัวอักษรนะครับที่ใช้เขียนภาษาไทย และภาษาของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อักษรไทยหรือลายสือไทยที่พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ขึ้นนะครับ มีพยัญชนะ สระ และเครื่องหมายวรรณยุกต์ มาดูพยัญชนะนะครับ พยัญชนะไทยนะครับมี 44 รูป ซึ่งแต่ละตัวนะครับมีชื่อเรียกโดยเฉพาะ สามารถแบ่งตามฐานที่ใช้ในการออกเสียงเป็นวรรค เสียงอ่านที่กำกับไว้คือเสียงเมื่อเป็นพยัญชนะต้นครับ ต่อมาสระนะครับ สระในภาษาไทยนะครับมี 21 รูปนะครับ ซึ่งรูปสระเหล่านี้นะครับจะนำไปประกอบเป็นรูปสระที่ใช้จริงอีกต่อหนึ่งครับ และต่อมานะครับวรรณยุกต์นะครับ วรรณยุกต์ในภาษาไทยนะครับมี 4 รูป 5 เสียงนะครับ เสียงวรรณยุกต์ไทยตามหลักภาษาศาสตร์แบ่งได้ดังนี้ 1. เสียงสามัญ ระดับเสียงกึ่งสูงถึงกลาง 2. เสียงเอก ระดับเสียงกึ่งต่ำถึงต่ำ 3. เสียงโท ระดับเสียงสูงถึงต่ำ 4. เสียงตรี ระดับเสียงกึ่งสูงถึงสูง และ 5. เสียงจัตวา ระดับเสียงต่ำถึงกึ่งสูงครับ หลังจากที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ครูก็จะมีใบงานนะครับ ให้นักเรียนทำนะครับ ซึ่งนะให้นักเรียนนะครับ วงกลมนะครับ หาคำศัพท์นะครับ จากตารางที่ครูกำหนดให้นะครับ แล้วนำมาเขียนลงไปในใบงานนะครับ ซึ่งการเรียนในวันนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าครับ